มา
ตายของไอ้สี่คน
อ้าวมีทีมหนึ่งสามเหรอเฮ้ยอันนี้ละอยู่กลางๆอยู่กลาง
รอก่อนเพื่อน
เอออยู่แล้วอยู่ตามท้ายพวกเหี้ยมันวิ่งกระโดดชนกับแบร์ไปก่อน
ๆชนแล้วแม่งเด้งกลับเลยอะก็จะลุกได้แต่แรกไม่ตกหรอกเราไม่ได้กากขนาดนั้นนี่
สู้ตายสู้ตาย
ตกรอบแรกโคตรอายกูให้
ใช่เกินจัดเลยเอ้ยโอ้โหเหี้ยมีเหี้ยอะไรต่อมีน้ำต่อด้วย
เฮ้ยมีน้ำอะไรด้วยอะดีม
ไม่แน่ว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสองตัวนั้นนำได้ไงอ่ะขี้โกงไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่นี่
กูอยู่ข้างมึงอะ
เห็นแล้วมันต้องอยู่ติดกันหมดเลยเว้ย
มันกูโดดไปนู่นคนเดียวเลยวะไม่ติดอีกูโดดมานี่เลย
ตัว
วะ
ใครไปก่อนโง่ไปก่อนโง่รอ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 
ไปก่อนเลยสัตว์พวกมึงไปก่อนเลยเด็กเหี้ย
เฮ้ยดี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 
ไง มาแล้วมาแล้วกูตามกูตาม
เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วย
มึงไปก่อนเลยสัตว์
ลูกตุ้มเฮ้ยขวา เฮ้ยอย่า พี่
เอ้า
ไม่ใช่อันนั้นไม่ได้ เฮ้ย
กูปล่อยให้พวกมึงนำก่อนเลย
ไอ้นี่ ใครไม่โดนวะ
กูปล่อยพวกมึงนำก่อนเลยไปไปเลย ไอ้วันนำว่ะ
ไอ้สัตว์ไป
ไปแล้ว
ไอ้ฟี
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่เฮ้ยไอ้เวนเอ้ยกูติด กูติดไอ้ไอ้แหนมเฮียเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมต้องมายำน้ำอยู่ตรงนี้วะ
โดนละ
อะไรกันเนี่ย
บึ๋ง
ไอ้เหี้ยตัดโดดไปดิโดดมงไปดิอ้าวเข้าแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
ที่สามที่สามที่สอง
สี่สิบ
สามสิบสอง
ที่สองที่สอง
โอเคเราเราเราเข้ากันหมดเข้ากันหมดเข้ากันหมด
เนี่ยติดอยู่เลย
ที่สามที่สาม
เดินชูมือ
ไอ้แต่กระดุมบ้าไอ้แต่กระดุมบ้า
เบนต้องร้องเพลงเอ็มบัปเป้เชิญเหรอเบน
ไอ้ อะไรนะ
เอ็มบัปเป้เพลงเอ็มบัปเป้
ฮะ
เป้อะไรวะเฮ้ยอันนี้โอเค
อ่า
เหี้ยผลไม้สัส
อันนี้กูเรียนรู้แล้ว
ต้องกระโดดตรงกลางอ่ะเชื่อกูดิกระโดดบนใบพัดตรงกลางอ่ะ
ไอ้อย่าไปฝืนธรรมชาติมากถ้าไม่เซียนจริงอย่าทำกูบอกให้ ไอ้นั่นกูว่ามันน่าจะเล่นมานานแล้วไอ้ไก่อะ
เหี้ยมันโดดบักได้ด้วยสัส มันบักขึ้นไงวะมันต้องกระโดดขึ้นไม้ก่อนแน่เลย
ถ้ากูอยู่คนเดียววะ
มึงรู้ได้ไงมึงอยู่คนเดียว
เนี่ย
นี่ไงอยู่กันสามตัว
กูอยู่คนเดียวเนี่ย
เอามาอยู่ข้างหลังกู
มันมีคนเชิงด้วยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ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 จบเลย
ยังไม่ทันหล่นเลย
ไอ้เหี้ยโดดได้จัด <laughs> กูโดดได้แล้วไอ้สัตว์กูโดดได้กูโดดได้ ไอ้เด็กเหี้ยอย่าอย่ามาขวาง
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอันไหนอันไหนอ่ะ
กูอย่ามาขวางกูไป
อย่าเพิ่งเลยยังไม่มีเฮ้ยเชอรี่เชอรี่
ไอ้ ไอ้
อันนี้อันนี้กูเชื่อ
ไหนอะเชอรี่อยู่ไหนอะ
เฮ้ยกูจะตกกูจะตก
เชอรี่น้องกิฟน้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเลือกกัน
ไอวานไปแล้วนะไอบานบินไปแล้วนะไอบานบินแล้วนะเราเหลือสามคนนะ
เออยังไม่ทันนี่เลย
อาวานตกแล้วเหรอ
เออยังไม่ทันเล่นเลยโคตรเซ็งเลย
กล้วยกล้วยสตรอเบอรี่กล้วยสตรอเบอรี่แตงโม
องุ่นองุ่น
แตงโมองุ่นองุ่นแตงโมองุ่นแตงโมองุ่น
แตงโมแตงโมแตงไอ้กล้วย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 
กล้วยกล้วยอยู่ไหน
กล้วยอยู่ไหนวะกล้วย
กล้วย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 
กล้วยอยู่ไหน
ไอ้ยี่กล้วยอยู่ไหนวะ
กล้วยอยู่ไหนสัตว์กล้วยอยู่ไหนไอ้เหี้ยลง
มันยังไม่มียังไม่มี
อันนี้อันนี้
ไปเลยสัตว์ไปหา
นี่ไงกล้วย
อันนี้อันนี้
กล้วย
กล้วยเจอแล้ว
กูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่ไอ้ยกูกูไป
บินมาแล้ว
กูไปแล้วกูไปแล้ว ไอ้เบนซ์มึงยังอยู่ปะเพื่อน
อยู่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 
กูไปแล้วอ่ะ
เบนอยู่ไอ้เหี้ยเบนอยู่ไอ้เหี้ยเบนฉลาดไอ้สัตว์หัวหมออยู่มุม
เราอยู่เราเราอยู่ที่สอง เราเราอยู่ที่สอง
เบนเดี๋ยวกูจำรูปให้
ไอ้เบนซ์แบกเข้าไอ้เบนซ์แบกเข้าทีเพื่อนขอร้องละ
เนี่ย
แบกแบกแบกเข้าเข้าเข้าได้เข้าได้
เบนไม่ยินเบนไม่ยินข้างบนอ่ะเบนเบนไม่ยินข้างบนอ่ะเฮ้ยเบน
ไอ้เบนซ์ไอ้เหี้ย
เบน
ไอ้เหี้ยเบนไม่โดด
จบ
เอาไหนอะมันอยู่ไหนไม่เห็นไม่
อ่ะ
จบเลย
เห็นไม่เห็น
ยังยังยังเหมือนเราจะเรานี้เราที่สอง
เออนี่ไง
เขารอบ
โถ
ที่สอง
Round over qualify รอบแปดทีมสุดท้ายครับตอนนี้
น่าตกไปเยอะอยู่นะ โอ้โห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 
สองทีม
โอ้ยเหี้ยแถวบนเกือบหมด
สามทีมว่ะ
สามทีม
อืมเตะบอลแข่งกันคนละทีมฮะ
เฮ้ย อ๋อนี่นี่วิ่งวิ่งแข่งวิ่งแข่งวิ่งแข่ง
นี่อะไรอ่ะ
ใช่ป่ะเฮ้ยไม่ใช่เออวิ่งแข่ง
เติมน้ำไหม
วิ่งแข่งเหรอ
ต้องดูว่ามีเส้นชัยไหม
ไม่ใช่กิน
ต้องอ๋อต้องให้สูงสุด
นะกินไข่เริ่มมา
นี่อันนี้แข่งความสูงมั้ง
อุ้ย
อ๋อก็คืออ๋อก็คือแข่ง
อะไรวะ
กูจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
เหมือนแข่งกันเหมือนเดิมมาแหละ กูบอกเลยพื้นลื่นแน่
กูไม่เคย
ไปก่อนไป โอ้โหพื้นโคตรลื่น
อุ้ยเหี้ยแม่งต่อยหน้า โอ้โหมีสนง snowman มีอะไรด้วยโอ้โหเยอะแยะหมด
มาแล้ว
เฮ้ยเอ้า
วู้
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้าเอ้าเอ้าไอ้สัตว์
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยน้ำแข็งมาจากไหนเนี่ย
โอ้ย โอ้อะไรเนี่ยตกตกโคตรโง่เลย มา
เฮ้ยเออเหมือนจะเข้ารอบเหมือนจะเข้ารอบกูกำลังจะได้ที่หนึ่ง
เอ้าเฮีย
เฮ้ยกูกูได้ที่สองกูได้ที่สองกูได้ที่สองกูเข้าแล้ว
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเหมือนกันกูไปแล้วเหมือนกันกูไปแล้วเหมือนกัน
กูเข้าแล้ว กูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
กูเข้าแล้วกูได้ที่สาม
ใครฟรี กูนี่
ไอ้เหี้ยไอ้เบสไอ้สัตว์แซงกูเหรอไอ้เบส
กูมาแล้ว วู
สี่สิบเราอยู่ที่หนึ่งเรา
้
ไอ้เบส
อยู่ที่สอง เราอยู่ที่หนึ่งเราอยู่ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
คนเดียวหรือคนเดียว ต้องค่อยๆค่อยๆต้องต้องรอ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 เออแบบนั้นแบบนั้นแหละวัน เออเห็นว่ามันจะน็อกเว้ย ทีละอันทีละอัน
เออสวยเพื่อนสวยเพื่อนขึ้นนี้ขึ้นกระโดดขึ้นตรงสีเหลืองเพื่อนกระโดดขึ้นไป
เออ
เตรียมตัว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 
รอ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  ไม่ต้องไปสุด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 
ใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิเพื่อน กระโดดขึ้นไปเออ กระโดดเข้าไปเออแล้วขึ้นเข้าไปเข้าไปสวยไปอยู่พัดลมตรงกลางไปอยู่พัดลมตรงกลางเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเข้าเข้าเข้าไ
เออ ไป
โอเคโอ
ปพัดลม
เออ
เคโอเค
กระโดดเข้าไปเออ
เออเฮ้ยเฮ้ยผิดฝั่งผิดฝั่ง ที่สองเลยเนี่ยเพื่อน เฮ้ย
วันต้องให้เอาเข้าไม่ได้เลยจบเลย
เออแต่เราชนะแล้วเราชนะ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 
เขารอเขารอ
เขารอบเขารอบ มา
กำลังดูคลิปอันนี้อยู่เลย แม่งเอ้ย
แล้วจะดูคลิปทำไมเพื่อนเล่นเกมก่อนสิเพื่อน
ไม่ค่อยสนใจเพื่อนอีกแล้วอ่ะดูดิ
เล่นอยู่เล่นอยู่
โคตรน้อยใจว่ะ
เออน้อยใจว่ะชอบ
เออมันโอ้โหแพ้ทีมเดียวเองนะแน่หล่นไปทีมเดียวเอง
เออว่ะไปแค่ทีมเดียวเองนี่ว่ะ
ผลไม้ด้วยเบนซ์นะผลไม้โอ้โหด่านเฮียนี่
เฮ้ย อันนี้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 กูเซียน ไม่เซียนเท่าไหร่นะแต่ก็พอเล่นได้อยู่
มึงดูลูกลูกลูกบอลดีแค่นั้น
เออ
วันดูคลิปอยู่หรือเปล่าเพื่อนพร้อมเล่นไหม
ไม่ไม่ดูไม่ดูไม่ดูดูดู
เออ เออ
วันดูคลิปอยู่ เฮ้ยอยู่อยู่อย่าอยู่ใกล้กันดูเดี๋ยวตายหาคู่
เดี๋ยวตายห่าหมดก็ตายก็
เออสัตว์คนละมุมเลยคนละ
เออ
ตายคนเดียวอย่าเอาเพื่อนไปด้วยอย่าลากเพื่อนไปด้วยอย่าลากเพื่อนไปด้วยแค่นั้น
มุมเลย
แยกแยกกันไว้
คนละมุมเลยสัตว์
สเมลสเมลสเมลอุม ที
เออมาทางกูเฉย
สเมลสเมลกุมตี
ไอ้เหี้ยนี่เขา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 พันเหี้ยอะไรเนี่ยเขาวิ่งมั่วซั่วเลย
ตกไปแล้วหนึ่ง
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
กูยังรอดอยู่
สเมล
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเขาวิ่งมั่วซั่วเลยเนี่ย
บี อุ้ย ก็สเมลสเมลสเมลกุมตี
กูยังอยู่
สามสิบวิสามสิบวิเล่นได้สบาย
เฮ้ย ยังมีกับโดน
ไอ้เหี้ยเอาไอ้สัตว์โดนโดนชน
กูยังรอดอยู่
ลงกลางแล้วไอ้เหี้ยไม่ลงแล้วไอ้สัตว์
ชนะแล้วอะไรก็ชนะ ดีม มันจะมาอัดกันทำไมไอ้ดีมก็บอกอยู่ว่าอย่า
ไอ้เหี้ยจับกูทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ใครจับกูเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ยนี่เขาทีมเดียวกันแท้ๆนะเว้ย
ไอ้วานไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจับกูเฉยเลย
ที่หนึ่ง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 
เออ
เห็นไหม
ที่หนึ่ง
เห็นไหมบอกแล้วฟรีมองประคองฟรีอยู่
วานไอ้สัตว์ปุ๊บ พวกกี้ใครสีฟ้าวะทีมเราใครสีฟ้าวะ
ประคอง
ไอ้วานไอ้สัตว์เกือบตายจับกูไหมเนี่ย
วาน
ประคองอยู่เพราะลูกกิ้งมันมาแล้ว
ไป
โอ้ประคองให้กูรับ
เฮ้ยสามทีมว่ะ
ไปสองทีมเหรอไปสองทีม
กิ้งเหรอ ไปทีมเดียว
ไปสองไปสอง
สองทีม
เออว่ะทำไมมันมีแค่นั้นไหนดิม
บางคนมันมาแค่ทีมสอง
ก็เออบางคนมาเออบางคนมาตีสอง
เสมออุมจีตี
เฮ้ย อันนี้อีกแล้ว
โอ้ไม้สั่นไม้สั่น
ไอ้เหี้ยด่านที่ด่านที่กูพลาด
Final Final เห็นไหม Final Round นะ
Final Round อ่ะ โอเค อันนี้กูมีประสบการณ์แล้วกูบอกเลย
เหมือนไฟไหม้ว่ะเพื่อน final
เออกูเหนื่อยจริงๆอ่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยอยู่อยู่รวมกันหรือแยกกันดีวะ กูว่ารวมกันดีกว่าปะ
แยกแยกดีกว่าคนละมุมดีกว่า
เฮ้ยแต่มีมีพัดลมด้วยนะมึง
โอ้ยมีพัด
มีพัดลมด้วยไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลย
ไอ้มีพัดลมด้วยเฮีย
จัด
แต่พัดลมมันไม่หมุนนี่มันเป่าเลย
หมุน
เอ้ยอันนี้แยกอันนี้แยก
กูแยกประสาทไม่ออก
กูว่าหมุนแน่
แยกดีกว่าแยกดีกว่าแยกดีกว่า
มันไงมันหมุนมาแล้ว
พัดลมอยู่ฝั่งไหนวะไอ้สัตว์พัดลมอ๋อพัดลมหมุนด้วยไอ้เหี้ย
มันหมุนมาแล้ว
สัตว์พัดลมหมุนด้วยสัตว์สุดยอดเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปแล้วกำแพงไปแล้ว
ไปยังไงวะน่ะ
ทำไงอ่ะ
มันมันพัดแรงปะล่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพัดลมแม่งโอ้
พัดแรงปะวะ
ก็แรงอยู่
โอ้ยเหี้ยพัดโคตรแรง แรงนี่สัตว์
กูไปด้วย เฮ้ย พัดไม่แรง พัดไม่แรงมาก
โอ้ยกูตก
ไอ้ดีจะอยู่ตรงนั้นนี่เพื่อน ฟรี เราสองคนเพื่อน
พวกมึงความหวัง
เข้ามาของหมู่บ้าน
พวกมึงคือความหวัง
อย่าจับกูนะไอ้สัตว์จับกูต่อยนะไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
พวกมึงคือความหวัง
เฮ้ย
พวกมึงคือความหวัง
ไอ้พวกนรกพวกนั้นจับกูต่อยเลยนะบอกให้
อ๋อเข้าใจแล้วพัดลมมันปล่อยปล่อยปรับนิดเดียวเองนี่หว่าต้องมาอยู่หัว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอาติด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 ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ตรง
ไป
โทนทองทองเนี้ยรอดชัวร์
เฮ้ย
โอเคฟรี
เอาแชมป์มาให้ได้เอาแชมป์มาให้พวกกู
บิบิดีมวันว่าดีมต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแท่นแล้วนะ
ใครใครดีมอะไรดีมไป
เอ้ยเบนซ์นี่หว่าไม่ใช่ดีม
อยู่หัวอยู่หัวพี่อยู่หัวไว้อยู่หัวไว้อย่าอยู่ลึกอย่าอยู่ลึก
อยู่ตรงทองทองอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยหล่นเลยนั่นไอ้สัตว์
มากูเอง
สวยเพื่อนเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ เอาเหลือเหลือหนึ่ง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 วัดหนึ่งหนึ่งวัดหนึ่งหนึ่งวัดหนึ่งหนึ่ง
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่โดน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 ใครมึงอยู่นี่มึงโดนมึงโดน มันรู้เปล่า
พี่ยาพี่
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
ไอ้
เอาไอ้เหี้ยเบนซ์ทำไมมึงโดนอะ
เออ
เอาอีกแล้ว
อีสองอีกแล้วไอ้เหี้ยอาถรรพ์ไอ้เบนซ์
ดูดิเหี้ยแกงตุ๊ตีนไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรเว้ยมันก็ขึ้นออกมันไม่ขึ้นของเราด้วยนี่หว่าฮะ
หนูทำดีที่สุดแล้วอ่ะเฮ้ย คลิปวิดีโอที่ท่านได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งจากการไลฟ์สดใน Twitch นะ ถ้าใครอยากที่จะเข้าไปดูไลฟ์แบบสดๆนะครับ ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิช ดอท ที วี นะ แล้วก็ search ในช่อง search ว่า Benzemov นะ นี่ search แบบนี้ Benzemov ครับ แล้วก็กดเข้าไป นี่โปรไฟล์แบบนี้นะ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็ กดติดตามกดอะไรก็ได้ครับ หรือเข้ามาดูเฉยๆก็ได้ ไม่ว่ากันครับผมฝากด้วยครับ